มองเห็นดอกกระดังงา คนเขาว่า ต้องหล่น ไป จึงหอมซึ้งตรึงตรึงไทย ฉันไม่ได้ เก็บด้วย เลย ดอกเหี่ยวเหี่ยวเดียวน้องเธอยังกลับเธอ กันโอย ดอกบนต้นฉันยังเคยดมกลิ่นที่เคย แล้วเสเบยไปหลายวัน กระดังงา ดอกหนึ่ง ไฟรักร้อนหอมถึงฉันตะลึงกลิ่นหอมลาน ลองดมดมและชื่นชีวัน เหมือนสวรรค์ นั้นคลองอยู่ในใจ ดอกเต็งเต็งยังแพ้กลิ่น รุ่นกวิน จนคลั่งไคล้ ดอกบนต้นฉันยังเมินไกล ฉันฝากฉันไป ถึงกระดังงาที่ไป โรย เพลงนี้ร้องไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ นะตอนนั้นอายุ ยี่สิบ กว่า ตอนนี้ก็เริ่มชราแล้วนะถ้าไม่เหมือนเดิมขออภัยนะครับ กระดังงา ดอกหนึ่ง ไฟรักร้อนหอมซึ้งฉันตะลึงกลิ่นหอมลาน ลองดมดมและชื่นชีวัน เหมือนสวรรค์นั้นคงอยู่ในใจ ดอกเต็งเต็งยังแม้กลิ่น รุ่นกวิน จนคลั่งไคล้ ดอกบนต้นฉันยังเมินไกล ฉันฝากฉันไป ถึงกระดังงา ติไปโล
ไอ้ของติ๊ดอะนะติดเป็นไร
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณที่จะนั่งอยู่กันได้นานนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับก็ปีนี้ก็เริ่มชราแล้วนะฮะจากที่ร้องเพลงกับครูเอื้อมาสี่สิบกว่าปี แล้วก็ผลงานก็เป็นที่ประทับใจกับท่านแฟนเพลงทุกท่านนะครับวันนี้มากันก็ขอให้ทุกท่าน คือนักร้องนักร้องกับแฟนเพลงก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ผมก็อีกสามปีก็แปดสิบแล้ว นะฮะ ไม่เชื่อฮะ บัตรประชาชนก็ขอให้มีสุขภาพดีแล้วกันนะครับอย่างอื่นไม่สำคัญมีแรงที่จะทำอะไรได้นั่นถือเป็นลาภอันประเสริฐ อาหารตั้งบนโต๊ะทานได้หมดนี้ก็โหเป็นวาสนา <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องกินยาก่อนอาหารไม่ต้องกินยาหลังอาหาร ให้มีความสุขนะครับก็ขอบคุณวงตรีสมคิดที่รวบรวมพวกผมมาได้นับวันก็จะล่อยหลอลงไปแล้วเหลือไม่คนดาวรุ่งของสุนทรภรณ์ เมื่อจำได้ว่าปี สองพันห้าร้อยสาม เข้าไปอยู่กับครูเอื้อ นะครับแล้วก็ฝึกร้องเพลงกันมาชุดนั้นก็มีมีคุณยันยงยันยงเสียไปแล้ว ครับมา อ๋อ